สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้แจ้งเพื่อทราบเป็นการอัปเดตล่าสุดจากน้องลีโอและไมค์ทองคำ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ที่รักน้องลีโออธิปพร้อมกันหรือยังครับ น้องลีโอและไมค์ทองคำมีโพสต์ล่าสุดเกี่ยวกับเพชรตัดเพชรสามสีซีซั่นสองในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่น้องลีโอมาด้วยนะครับ มีข้อความว่าเปิดศึกแรกกับโจทย์ลูกทุ่งดิสโก้แฮชแท็กทีมเพชรสีน้ำเงินส่งพรจันพร ทีมเพชรสีเหลืองส่งกิ๊กรุ่งนภา ทีมเพชรสีแดงส่งน้องลีโออธิปทีมใดจะเก็บแต้มไปในโจทย์นี้ได้ รอเชียร์พร้อมกันแฮชแท็กเพชรตัดเพชรสามสีซีซั่นสองวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม แฮชแท็ก Workpoint ยี่สิบสาม Workpoint เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปทุกทุกท่านเตรียมเปิดหน้าจอรอส่งแรงใจให้กับน้องลีโอเก็บแต้มในครั้งนี้ให้ได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ